สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชัญญาอาบสุวรรณนะคะดำรงตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุข ประจำโรงพยาบาลบำเหน็จณรงค์จังหวัดชัยภูมิค่ะ ในวันนี้นะคะจะขอนำเสนอท่าเต้นบาสโลบ 13 จังหวะนะคะ โดยเรามาดูท่าเต้นกันนะคะ ว่าจะนับแบบไหนนะคะทุกคนยืนตรงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราเริ่มจากเท้าขวานะคะ จังหวะที่1นะคะ แตะข้าง ที่2แตะกลาง ที่3แตะหน้า ที่4แตะหลังนะคะ จังหวะที่5นะคะ บิดเท้า 90 องศา จังหวะที่6แตะข้าง จังหวะที่7ก้าวไปหน้า 8 แตะข้าง 9 ก้าวไปหน้านะคะ จังหวะที่10ก้าวไปหน้า 11 ถอยหลัง 12 แตะข้าง 13 วางนะคะ แล้วเราจะเต้นให้ครบ 4 ทิศทางนะคะเริ่มเลยนะคะ แตะ1นะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ครบแล้วค่ะ
ดีใจได้รับจดหมายเขียนจากอายและฝั่งไทยถึงสาวฝากมากับเมื่อห่างยาวความจดหมายละกินใจสาวลาวขึ้นหอดแต่เจ้าละผู้บ่าวฝั่งไทย งานไหว้พระธาตุพนมอายพาเดินส้มจนสาวลาวอิ่มใจ จากมือนั้นละขึ้นหอดบ่ไหวได้แต่ฝันคือหอดบ่าวไทยยันเดยันใจอายสิลืมสาวลาว ลมวอยวอยยืนใจลอยคือทอดผู้บ่าว เบิ่งลำของคดโค้งไหลลงยาวยาวย่านคือหัวใจผู้บ่าวย่านคือหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวลาวแล้วไปแง่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงมีงานดองของสาวลาวบ่าวไทยลำโขงหรือสิมาควงใจ กันใจแดนละเพียงลาวกับไทยบ่มี ความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮา ลมวอยวอยยืนใจลอยขึ้นหอดผู้บ่าว เบิ่งลำโขงคดโค้งไหลลงยาวๆย่านคือหัวใจผู้บ่าวย่านคือหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวลาวแล้วไปแง่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงมีงานดอกของสาวลาวบ่าวไทยลำโขงหรือสิมาควงใจ กันใจแดนละเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮา